เราเจอตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดบน สันดอยครับ แวะ ซื้อของตลาดนัดหน่อยครับ อันนี้รูป อันนี้ทางเช่านะครับ ทางเช่า คำแก้ว ทางเช่าใช่ไหม เนี่ยทางเช่านะครับ ทางเช่า คือแถวเนี้ยเป็นดินแดนที่เขาขุดถั่งเช่ากันนะครับ แล้วก็เขามีรายได้กับในการทำถั่งเช่า เป็นตลาดนัดบนเขาครับ ตรงนู้นก็มีวัด เนี่ย ถั่งเช่าตอนแรกนึกว่าหนอนนะ นะครับนี่ครับถั่งเช่า มีพนวมครับพนวม โลเท่าไหร่ โลละสิบเก้าหยวนยี่สิบหยวนโลละร้อย
哦，出用了，国木登记来的，八度了，加的升级来的，哦，小个一了，国木年个张啊来的，从这大家嘛的，娘们在就多么多么那吧。用了国木登记来的，八度了，加的升级来的，升级来的，哦，小个一了，
พี่พี่โลเท่าไหร่พี่
张啊来的，
คนขายเหรอพี่
大家嘛的，娘们在就
พูดไทยได้ด้วย
个些我我家嘛讲了，国木少来的，妈妈家嘛讲了，来的，哦，出用了，国木登记来的，八。
นี่ชา
ชา
เนี่ย
ต้องถามเฮียชาหรือว่ากัญชา
加大小。